สวัสดีเช้าวันที่ 26 ตุลาคม 2568 สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆ รายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขัน และมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันไป 3 คู่ โดยคู่แรกเป็นอยุธยายูไนเต็ดแพ้ชลบุรี FC ไปด้วยสกอร์1-2 คู่ต่อมาเป็นเชียงรายยูไนเต็ดเอาชนะดีพีกาญจนบุรีไปได้2-0 และพีทีประจวบ FC เอาชนะนครราชสีมา FC ไปได้2-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนไทยลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มี 19 คะแนน อันดับ 2 แบงค็อกยูไนเต็ดมี 17 คะแนน และอันดับ 3 การท่าเรือ FC ที่มี 16 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 4 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นเชลซีแพ้คาบ้านให้กับซันเดอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์1-2 นิวคาสเซิลเอาชนะฟูแล่มไปได้2-1 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะไบรตันไปได้4-2 และเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์3-2 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางอาร์เซนอลที่มี 19 คะแนน อันดับ 2 ซันเดอร์แลนด์มี 17 คะแนน อันดับ 3 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 16 คะแนน อันดับ 4 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี 16 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทาง AFC บอร์นมัธที่มี 15 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งวันนี้ก็มีเกมนัดที่ 8 ลงแข่งขันกันไป 6 คู่ โดยเริ่มจากบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคแพ้บาเยิร์นมิวนิกไปด้วยสกอร์0-3 คู่ต่อมาเป็น FC เอาบวกแพ้อาเบไลซิกไป0-6 ไอทักแฟรงก์เฟิร์ตชนะซังเปาลีไปได้2-0 ฮอฟเฟนไฮม์เอาชนะไฮเดนเฮมไปด้วยสกอร์3-1 คู่ต่อมาเป็นทางฮัมบูร์กแพ้วอล์ฟบวกไปด้วยสกอร์0-1 และบอรุสเซียดอร์ทมุนด์เอาชนะ FC โคโลนไปได้1-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกากันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกที่มี 24 คะแนนเต็มจากการชนะ 8 นัดรวด ตามมาด้วยอันดับ 2 อาเบไลซิกที่มี 19 คะแนน อันดับ 3 บอรุสเซียดอร์ทมุนด์มี 17 คะแนน อันดับ 4 สตุตการ์ดมี 15 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่มี 14 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 4 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นปาม่าเสมอกันกับโคโมไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 คู่ต่ออาเป็นอูดิเนเซ่ชนะเลสเช่ไปได้3-2 นาโปลีเอาชนะอินเตอร์มิลานไปได้3-1 และเครโมเนเซ่เสมอกันกับอตาลันตาไปด้วยสกอร์1-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอากันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางนาโปลีที่มี 18 คะแนน อันดับ 2 เอซีมิลานมี 17 คะแนน อันดับ 3 อินเตอร์มิลาน 15 คะแนน อันดับ 4 โรม่ามี 15 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางโบโลญญาที่มี 13 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน ซึ่งวันนี้ก็มีลงเล่นกันไป 4 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นคิโรนาเสมอกันกับเรอัลโอเบีโดไปด้วยสกอร์ 3-3 คู่ต่อมาเป็นเอสปันยอลเอาชนะเอลเช่ไปได้ 1-0 เอตเลติกบิลเบาแพ้เกตาเฟ่ไป0-1 และบาเลนเซียแพ้บียารีลไปด้วยสกอร์0-2 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลาลีกาสเปนกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางเรอัลมาดริดที่มี 24 คะแนน อันดับ 2 บาร์เซโลนามี 22 คะแนน อันดับ 3 บียารีล 20 คะแนน อันดับ 4 เอสปันยอลมี 18 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางแอตเลติโกมาดริดที่มี 16 คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งวันนี้ก็มีลงเล่นกันไป 3 คู่ครับ ซึ่งคู่แรกเป็นทางแบรสต์แพ้ปารีสแซงแชร์แมงไปด้วยสกอร์0-3 RS โมนาโกเอาชนะตูลูสไปได้ 1-0 และลองเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซย์ไปด้วยสกอร์ 2-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลีกเอิงฝรั่งเศสกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางปารีสแซงแชร์แมงที่มี 20 คะแนน อันดับ 2 ลองมี 19 คะแนน และอันดับ 3 โอลิมปิกมาร์เซย์ที่มี 18 คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันไป 11 คู่ครับ โดยเริ่มจากโคเวนทรีเอาชนะวัตฟอร์ดไปด้วยสกอร์ 3-1 พอร์ตสมัตแพ้สโต๊กซิตี้ไปด้วยสกอร์ 0-1 อิปสวิชทาวน์ชนะเวสต์บอมวิชอัลเบียนไปได้ 1-0 มิดเดิลสเบอร์เสมอกันกับเร็กแฮมไปด้วยสกอร์ 1-1 คู่ต่อมาเป็นทางมิลวอลเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ 1-0 บริสตอลซิตี้ชนะเบอร์มิงแฮมไป 1-0 ฮัลซิตี้เสมอกันกับชาลตันเอเลติกไป 1-1 เดบี้เคาน์ตี้เอาชนะควีนสปาร์คเรนเจอร์ไปได้ 1-0 คู่ต่อมาเป็นทางสวอนซีซิตี้เอาชนะนอริชไปได้ 2-1 แบล็กเบิร์นโรเวอร์ชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ 2-1 และเชฟฟิลด์เวนเดย์แพ้ออกซฟอร์ดไปด้วยสกอร์ 1-2 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพกันครับ โดยที่จ่าฝูงยังคงเป็นโคเวนทรีที่มี 28 คะแนน ตามมาด้วยอันดับ 2 มิดเดิลสเบอร์มี 25 คะแนน อันดับ 3 มิลวอล 23 คะแนน อันดับ 4 บริสตอลซิตี้มี 22 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางสโต๊กซิตี้ที่มี 21 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิชีลีกเนเธอร์แลนด์ ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 4 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นฟอร์ทูน่าซิตาร์แพ้โกรนิงเกนไปด้วยสกอร์ 1-2 สปาร์ตารอตเตอร์ดัมเอาชนะเทลสตาร์ไปได้ 1-0 โวเลนดัมชนะเฮราเคิลอัลมิโรไปได้ 3-0 และสโวเสมอกันกับ NEC ในเมเกนไปด้วยสกอร์ 2-2 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเอเรดิวิชีลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางเฟเยนูร์ดที่มี 25 คะแนน อันดับ 2 PSV ไอโฮเฟนมี 22 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางอาแซดอักมาที่มี 18 คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลพรีเมราลีกาโปรตุเกส ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 3 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นซาตาคาร่าเอาชนะ AVS ฟุตบอลซาร์ไปได้ 2-0 เบนฟิก้าถล่มเอาชนะอาโรกาไปได้ 5-0 และเอสเตรล่าอามาดอร่าแพ้ริโออาฟไปด้วยสกอร์ 1-2 ครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 3 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นดันดียูไนเต็ดเอาชนะเซนต์มิเรนไปได้ 3-1 ฟอลเคิร์กชนะดันดี FC ไปได้ 2-1 และลิฟวิงสตันแพ้มาเทอร์เวลไปด้วยสกอร์ 1-2 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลสวิสซูเปอร์ลีกซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 3 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็น FC ซิยงแพ้ FC ทูนไปด้วยสกอร์ 0-1 เซนต์กาเลนเอาชนะกราสฮอปเปอร์ซูริกไปได้ 5-0 และวินเตอร์ทูเสมอกันกับ FC ลูเซิร์นไปด้วยสกอร์ 2-2 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีกซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 2 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นโคแคลิสปอร์เอาชนะอลันยาสปอร์ไปได้ 2-0 และแท็บซอนสปอร์ชนะอียุปสปอร์ไปได้ 2-0 เช่นกันครับ ข้ามมากันที่ผลฟุตบอลไทยลีก 2 กันบ้างครับ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันทั้งหมด 4 คู่ โดยเริ่มจากสงขลา FC เสมอกันกับมหาสารคาม FC ไปด้วยสกอร์ 1-1 โปลิสเทโร FC ชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปได้ 2-1 เชียงใหม่ ยูไนเต็ดเอาชนะนครศรียูไนเต็ดไปได้ 5-1 และตราด FC เอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 2-1 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกา 2 เยอรมัน ซึ่งวันนี้ก็มีลงเล่นกันทั้งหมด 4 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นอาร์มิเนียบีเลเฟลเอาชนะเอเวอร์เบิร์กไปได้ 2-1 ดินาโมเดรสเดนแพ้พาเดอร์บอร์นไป 1-2 โฮลสไตน์คิวเสมอกันกับโบกุ้มไป 1-1 และแฮร์ธ่าเบอร์ลินเอาชนะฟอร์ทูน่าดุเซลดอฟไปได้ 1-0 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันทั้งหมด 7 คู่ครับ โดยเริ่มจากซามโดเรียเสมอกันกับโฟรซิโนเน่ไปด้วยสกอร์ 1-1 คู่ต่อมาเป็นทางมอนซาเอาชนะเรเจียนาไปได้ 3-1 ซูติโรอัลโตแพ้เซเซนาไป 0-1 และอเวลิโนแพ้สเปเซียไปด้วยสกอร์ 0-4 คู่ต่อมาเป็นทางเวอร์ตัสเอนเตล่าเสมอกับเปสคาร่าไป 1-1 คาราเรเซ่เอาชนะเวเนเซียไปได้ 3-2 และคาตันซาโรเอาชนะปาแลโมไปด้วยสกอร์ 1-0 ครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปน ซึ่งวันนี้ก็มีลงเล่นกันไป 6 คู่ โดยเริ่มจากคอทูราเลโอเนซาแพ้เอดีเซลตาไปด้วยสกอร์0-1 เออิบาเสมอกันกับเลกาเนส 0-0 อัลบาเซเต้แพ้คอโดบาไป1-3 และกรานาดาเสมอกันกับคาดิสไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 คู่ต่อมาเป็นทางบูโกส CF เอาชนะเรอัลโซเชียดัดบีไปได้1-0 และมิรานเดสแพ้ราซิ่งซานตาแดไปด้วยสกอร์1-3 ครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ